วันนี้แม่งมาช้าขนาดนี้วันนี้ผมไม่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยว
ชัดเลย
สวัสดีครับพี่แซมมาก่อนตลอดและพวกเฮียนั่นก็คือไม่เคยมาทันเวลาพี่แซมเลยวันนี้แม่งมาช้าขนาดนี้วันนี้ผมไม่ทำ
อ้าวแล้วไอ้เฮียแล้วใครทำอ่ะ
ก็จะให้พวกแม่งทำนั่นแหละผมจะเขียนโจทย์ไว้ว่าระหว่างช้อปปิ้งเนี่ยคือมันจะมีโจทย์ให้ว่าใครแบบหยิบอะไรมาใครจะโดนเป็นเชฟอ่าวันนี้เราจะเปลี่ยนตำแหน่งเชฟ
อ่ะอย่างนี้ก็มีข้อดีตรงกูกูรู้ก่อนนี่
ใช่พี่รู้ก่อนพี่ได้เตรียมใจแต่ถ้าพี่โดนก็ซวย
กูมีเวลาเตรียมใจนิดนึง
สวัสดีครับพบกับพวกเราพ่อบ้าน
เราก็อยู่กันในช่วงของ
แดกได้ไหมสัส
อ่ะยังไงสิวันนี้
เออก็คือวันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมเราก็ซื้อของมาแล้ว
แต่ว่าคือกูมีอะไรจะให้พวกมึงดูตอนแรกอ่ะคือพี่แซมมาก่อนแล้วก็มารอกันนานมากก็คือปล่อยให้พวกมึงไปช้อปปิ้งอะไรมาเรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวกูจะหาเชฟใหม่
เชฟใหม่
โดยการเสี่ยงทาย
ใครที่แม่งอยู่กับการเสี่ยงทายตลอดเวลาเลย
เชฟใหม่ก็คือในกลุ่มนี้
ก็นี่สี่คนนี้ที่ไม่ใช่กูคนหนึ่งอ่ะ
กลับแล้วครับ
ซึ่งเอาจริงๆก็คือทุกคนก็คือซื้อวัตถุดิบมาเต็มที่ฉีกกันกะว่ากูเหนื่อยแน่นอน
แล้ววัตถุดิบคือโอ้โหทำโอ้โห
ดูวัตถุดิบในวันนี้ก่อนนะครับ
ก่อนไปดูโจทย์
ของพี่คชามีอะไรบ้าง
ของเราซื้อส้มครับกับชีสในหัวมีจินตนาการไงแบบไอ้ส้มเนี่ยเอามาทำเป็นซอสส้มได้แน่
เชฟคนไหนทำซอสส้มได้เลย คือผมสังเกตเวลาพวกคุณทำอาหารแต่ละครั้งอ่ะแม่งเหลือแน่นอนผมไม่อยากทิ้งของผมก็เลยคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ประโยชน์ต่อได้
พูดพูดสั้นๆคือมึงซื้อมาแดกเอง
เนี่ยแค่ตัวมึงเองมึงยังขัดแย้งกันเองเลย
กูขอย้อนไป อี พี แรกแค่มาคู่กันไม่ได้แล้ว
ผมเป็นบรอกโคลีมันเท่ดีอะหยิบมาก็คือเป็นขนมปังกับไส้มันอะไร
คลุกมาแล้วอ่ะ
ไส้มึงยังไม่รู้เลย
เออ
ของดีนะ
ดีดี
กูดูมาเนื้อบดเนื้อบด
เนื้อบด
พุทรา
เนี่ยคือทั้งหมดที่เรามีวันนี้คือวัตถุดิบของเราจะให้กูลุ้นโจทย์มึง
เดี๋ยวผมจะเอาโจทย์มาให้ดูเดี๋ยวก็คือราคาห่างกันที่สุดจะเป็นคนทำอาหารวันนี้
ห่างกันคือห่างยังไง
คือคุณซื้อสองชิ้นใช่ไหมคุณเอาสองชิ้นเนี้ยมาลบกัน
ไอ้เหี้ย
ใครเยอะที่สุด
ไอ้เหี้ยกูแน่นอน
เราจะดูอันที่ราคาแพงที่สุดก่อนนะเดี๋ยวนะกูหรือเปล่าเนี่ยกูว่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อบดเก้าสิบเก้าบาท
โอเคครับ
พุทราเชื่อยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยว
ชัดเลยชัดเลย
เดี๋ยวผมคิดเลขให้
เบาใจขึ้นมาทันทีเลย
ของพี่แซมนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้านะครับพี่แซม
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราโปรดิวเซอร์ของเราครับผม
แล้วประเด็นคือมาคนแรกแล้วมาคุยกับเชฟไปเรียบร้อย
อย่างนี้ก็มีข้อดีตรงกูกูรู้ก่อนนี่
เดี๋ยวเราดูกันว่าพี่แซมของเรานะครับวันนี้จะรังสรรค์เมนูอะไรออกมา
เออ คิดออกยังเมนู
กูอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูจับคู่ก่อน
เฮ้ยมาเลย
แป้งแป้งเดี๋ยวกูจะเอามาแป้งชีสนมนี่กูจะหมักพร้อมกันหมดเลย
โอ้ยเก็บกล้อง
ต้มกับพุทราจำได้มันเคยทำน้ำสต๊อกใช่ไหมเดี๋ยวกูทำน้ำสต๊อก
ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำอย่างนี้ พี่ดูอะไรพี่ดูช่องไหน
ทำไมวะไม่ไม่ยังได้
พี่พี่จัดพี่จัดเป็นมื้อนึงแบบว่าอาจจะเป็นจาน main จานนึงใช่ไหมเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เอาเอาไปแยกไปทำเป็นมิลค์เชคได้เนี่ยจัดเป็นเสิร์ฟไงเป็นแบบ American style กินแบบเป็นแซนด์วิชคู่กับ
Ultimate Meatball
ไม่สนใจกูเลย
ใครคิดเกมนี้หน่อยเฮียเชฟบอกให้แกะส้มนะครับตอนแรกผมถามเชฟว่าเอาคั้นเฉพาะน้ำใช่ไหมเชฟบอกนี่เนี่ยเอาไปปั่นรวมกับพุทรา
ใช่ใช่ใช่บทบทแบบบทเวลาบทบทไงตึ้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 งเฮ้ยเดี๋ยวเสื้อตัวเดิมปะเนี่ย
เฮียมึงอย่าทักดิ
คนมันรักอะนะ
คือถ้าถ้าเป็นผมนะผมจะเอาเนื้อไปผัดกับกิมจิผัดกับบรอกโคลีแล้วก็ใช้ส้มเป็นน้ำเพื่อให้ความหวานความเปรี้ยวแล้วก็เอาขนมปังอะแกะออกมาเราปิ้งขนมปังแล้วเป็นไส้เนื้อผัดกิมจิตรงกลางแล้วก็เอานมพุทราเนี่ยไปปั่นเป็นมิลค์เชคใส่ไอติมไปหน่อย
เย็ดแค่
ไงเราได้แล้วเขาไม่เขาเขาเขาจะรวมกันไปเลย
โอเค
ครับผมผมล้างบรอกโคลีเสร็จแล้วไงต่อ
เอามานี่เลย
มันต้องต้มก่อนหรือเปล่าบรอกโคลีอ่ะ
ต่อต้มก่อนเหรอ
ต้มดิพี่ ปิดไว้นะมันกระเด็นแน่นอน
แล้วมึงทำอะไร
กูให้กำลังใจ
เอามา
ไอ้เหี้ยกูต้มน้ำไว้
เอ้ยตามเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขนมปังได้อยู่ได้อยู่ได้กรอบอยู่
พี่คาขอชีสเพิ่มหนึ่ง
ครับผม
ชีสครับเชฟ เราคุณเป็นเชฟบ้างมันผมจะทำเครื่องดื่มสูตรพิเศษฮะคือทุกอย่างเอามาปั่นรวมกันแล้วก็ใส่น้ำกินได้เลย
ไอเวน
โค้ช
ขนมปังมาตัด
ใช่เพื่อให้มันเข้ากับเนื้อ
อ่า
ถ้าเกิดนึกถึงสมัยแบบตอนประถมมาก็จะมีไอ้ขนมปังใช่ปะแล้วก็มีที่มันมีหมูก้อนหมูข้างบนที่มันทอดอ่ะ
อ่า
นึกออกว่า
หน้าหมูไง
ที่เราจะแบบ advance ขึ้นมาเป็น
ขนมปังหน้า meatball เปลี่ยนน้ำอาจารย์เป็นซอสส้มบรอกโคลีเป็นเครื่องเคียง
เรียกอยู่กับท่านี้อยู่ล่ะ
คือมันต้องมีโมเมนตัมไง
อ๋อ
เออเออ
โอ้ยโอ้ย
ต้องมีเสียงดังแป๊ะ
แปะแจ๊ะ
เฮ้ยนี่นี่ก็นี่ก็แปะ
ยังไง
นี่แปะเหมือนกัน
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งชิมบรอกโคลีหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยไม่ไม่นั่นกันไม่ใช่บรอกโคลีนั่นพริกไอ้สัส
เนี่ยใครก็กินได้
ข้างหลังเนี่ยกินได้กินได้
กินจริง
เคี้ยวเคี้ยวเออไปแรงไปปะเนี่ย
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยเบาไป
เหมือน
มีเศษด้วย
ตึมตึมตึม
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราสำลอกบางสิ่ง
สำลอกเลย
อ้วกก็คืออ้วกอะไรอาจารย์
อันนี้เราจะเคี่ยวไปถึงตอนไหนครับ
เดี๋ยวต้องใส่แป้งครับ
ใส่แป้งด้วยเหรอ
ใช่ใช่มันจะได้ให้เหนียวเหนียวเราอยากได้ซอสเหนียว
ภูมิใจนะครับโค้ช
ทีนี้เหลือเหลือแค่ความ matching แล้วคือตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออ
เออเราเหลือแค่ความเข้ากัน
ใช่ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วเมนของเรา
มันคือซีดเลย
ไหมอ่ะครับเราจะเริ่มจัดจานกันแล้วนะครับ
เฮ้ยกูว่าดูดีนะ
เสร็จแล้วอันนี้จานจัดอันนี้จานแบก รวมๆกันไป
อธิบาย
ยังไงครับเชฟ
อ่าก็คือมันเป็นเนื้อนะครับเนื้อหมักนมปรุงรสนะฮะสอดไส้ชีส
ว้าว
บรอกโคลีต้มซอสส้มพุทราตามด้วยเครื่องเคียงเป็นขนมปังกับกิมจิบรอกโคลี
ก็คือได้ใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่เราซื้อมาครบ
ครบขอเรียกเมนูนี้ว่า
ว่า
ชุมนุม Ultimate Meatball มันหลายลูกไง
อ๋อ
วัตถุดิบอะผ่านละ
ผ่านละ
พอเราใช้ครบตอนนี้เหลือรสชาติเรามาดูมาชิมกัน
เอางี้ก่อนให้ให้คะแนน
งานศิลปะก่อน
เออดูหน้าตาก่อน
อ่ะตอนนี้ใช่ไหมผมให้ประมาณหกคือผมว่าหน้าตามันแอบน่ากลัวนิดหน่อย
ผมให้ หกจุดห้า เพราะว่าอย่างที่เกิลบอกอะมองมุมที่มันเป็นแบบศิลปะมันเป็น
มันอาร์ตได้
แต่ถ้าแบบบางคนที่เขาไม่ได้มองมุมศิลปะบางทีมันอาจจะแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็มีมีมีสิทธิ์เป็นไปได้
อยากดูอีกทีนะ ต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอ
เช็คอะ
บอกไหม
ให้หกถ้าเรื่องจัดจานนะผมจะให้ความสำคัญกับการสมมาตรนิดนึงสีอะไรเงี้ยมันสวยนะเพราะมันมันมีมันมีครบทุกเฉด
เออส่วนผมคะแนนความสวยงามครับผมให้ หกจุดห้า
ทำไมทำไมต้องเยอะกว่าคนอื่นนิดนึง
กูชอบการปาด
ต่อไป
แดก
เป็นเรื่องของรสชาติ
เลือกคนละลูกจิ้มซอสนะครับอ่าให้มีผักขนมปังด้วย
เอาไหม
เออ
ไป อืมอืมอืมเดี๋ยว
ไอ้เบิ้ลว่ะมีเบิ้ลว่ะ ไอ้เบิ้ลว่ะ
ป้อนมันป้อนมัน
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยตักมา
ใจตรงกันแล้วด้วย
โอ้ โอ้โหเอ้ยมึงแกล้งแล้วแหละ
ไม่ตอนนี้กูกินเมื่อกี้กูหลับเพิ่มตอนต้มอ่ะเพราะว่าต้มมันไม่เข้มข้นได้
อืมอืมมันบอก
มันต้องรวม
รวมรวมเออ
รวมกันหมด
สำหรับผมกินได้ขาดแค่ความเข้ากันโดยโดยโดยแต่ละ element เนี่ยกินได้รสชาติดีทุกอย่างแต่ว่ามันไม่มีอะไรมันมาเชื่อมกันอย่างส้มกับเนื้อเนี่ยมันไม่มีอะไรตรงกลางเหมือนมันขาดรสชาติที่มันทำให้เข้ากันได้จริงๆมันมีวิธีทำให้เข้ากันได้อีกตอนนี้มันยังไม่เข้ากันผมให้เจ็ดเพราะรสชาติมันกินได้แต่ละแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันกินได้
มันขาดแค่ detail เล็กๆ
อ่าใช่
สำหรับผมผมคิดเหมือนเกินผมให้เจ็ดเหมือนกันแต่ผมอาจจะไม่ได้รู้เรื่องแบบความเข้ากันหรืออะไรขนาดนั้นเยอะขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่าสำหรับตัวผมนะซอสส้มกับเนื้อเออกินได้
มันก็กินได้
แบบแบบมันไม่แย่
มันไม่แย่
ถ้าแบบสมมติว่าทำอะไรเพลินๆแล้วมีเงี้ยนั่งจิ้มก็ก็คงหมดหลายลูกอยู่ส่วนส่วนเครื่องเคียงผักอื่นๆอ่ะผมโอเคแล้วมันไปกับเนื้อได้แต่มีอย่างที่บอกอะมีซอสส้มนิดนึงถ้าอย่างที่เกิลว่าคือพอจะนึกรสชาติออกว่ามันขาดอะไรสรุปผมให้ผ่านกินได้
สำหรับผมเนี่ยมันกินได้แต่ว่าอย่าง
ไม่กินดีกว่า
ไม่แต่อย่างตัว meatball โอเคเลยนะความถูกอะไรก็ดีแต่ว่าถ้าถ้าอย่างรสชาติของแต่ละอย่างอย่าง meatball รู้สึกว่ามันจืดไปหน่อยถ้าเติมพวกความความเค็มหรือว่าพริกไทยอะไรเงี้ยมันจะแบบอร่อยขึ้นเยอะเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้ดีหมดแล้ว แล้วก็ความเข้ากันอ่ะจริงๆอันนี้กินเปล่าๆอ่ะก็โอเคนะกินเปล่าคือโอเคเลยซอสส้มเนี่ยไม่แย่ผมให้หกจุดห้า
หกจุดห้า
แดกได้ไหมเราจริงจังกันขนาดนี้อ่ะเนี่ยเฮียเลือกวัตถุดิบกันไร้สาระกันชิบหายแล้ว
ไม่เพราะว่าเราเผื่อแบบไม่รู้จริงๆเผื่อแบบบางคนมีของอยู่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะเกิดไอเดียว่ามันเอามาทำกินได้
นี่คือ
ยังไงครับคุณพานุวัฒน์
คือผมอะว่ามันโอเคมันกินได้ตอนที่ไม่มีกิมจิเว้ย
<laughs>
ซอสใช่ไหมราดซอสกับ meatball มาเฮ้ยผมว่าตอนนั้นโอเคอร่อยเลยจนกระทั่งกิมจิเข้ามา
แล้วใครเป็นคนเลือกกิมจิผมเอง
คุณภานุวัฒน์คุณให้กี่คะแนนสำหรับชุมนุม Meatball
คุณคุณเคยเห็น เอ็ม วี แล้วไหม It's been a long day
เอออ๋อ
ไปอย่างนั้นเลย
เนี่ย
มันไปอย่างนั้นเลยหวานก็หวานเค็มก็เค็มไปอีกทางเลย ให้สักหกหก
อ่าหก
เออ
นะฮะนี่คือคะแนน
กูให้คะแนนตัวเองได้ไหม
อ่ะยังไงอ่ะลองดูลอง
กูให้สี่บอล
เฮ้ยพี่มันไม่แย่
เพราะมันดูใจดีกว่ากูไม่คือคือมันกินได้เว้ยแต่
แย่จริง
expectation กูคิดว่ามันจะอร่อยกว่านี้
อ๋อ
ตอนทำคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวชีสมันต้องเยิ้มเข้าปากเว้ยมันต้องมีรสแบบ เค็มๆตัดกับเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อ่าอ่าอ่า แล้วสรุปว่าเทปเนี้ยพวกเราแดกได้แดกได้
แดกได้
เพราะเพราะจะจะพูดว่าแดกได้แบบปกติก็กระดากปากนิดนึง
อยู่ เฮ้ยสรุป
พอพอแดกได้สามคนยังไม่ได้แสดงฝีมือนะฮะ
ครับ
เออ
ขอให้ครั้งหน้าพวกคุณโชคดี
เป็นเหมือนซีซั่นแรกของเราไง
อ่า
เราอะซื้อวัตถุดิบมาก่อนแล้วค่อยมาจับฉลากว่าวันนั้นใครจะทำเพราะมันจะได้ไม่มีการแบบ
เออ
ใช่ใช่
อ่าคนที่ทำเราไม่มีชื่อสรุปแล้วฮะแดกได้นะครับผม
รอด
เอาจริงๆอ่ะถ้าใครชื่นชอบหรือแบบไม่มันเอ๊ะไม่แน่ใจมันจะกินได้จริงเหรอวะลองเอาไปทำตามดูได้
อันนี้นี่ทำง่ายทำง่าย
ทำง่ายทำง่ายครับทำไม่ยากลองดูลองดูหรือบางคนอาจจะแบบดูแล้วเกิด inspiration ประมาณว่าแบบทำอะไร
พูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดกล้องกูอยู่สักมุมซ้ายเล็กๆหน้ากูอยู่ตรงนั้น
แบบ อ๋อจะเป็นข้างล่าง
โอเคโอเคได้เอาอย่างนั้นนะ
ขอเล็กๆ
แบบเผื่อบางคนจะเกิด inspiration ถ้าชอบนะฮะฝากกดไลค์แล้วก็กด
กูชอบกูชอบ
subscribe กดแชร์ให้กับคลิปนี้ของพวกเราพ่อบ้าน Headquarter ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
คอมเมนต์ด้วยอยากรู้คอมเมนต์มากเลย
ใช่ใช่ใช่
ว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วครั้งหน้าเจอกับพวกเราใหม่นะครับผมกับพวกเราพ่อบ้าน
เฮ้ยมาเลย
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ